สวัสดีครับผมไกด์พาเที่ยวโดยในไก่นะครับ วันนี้จะพาท่านมาที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกมาเที่ยวเทศกาลผัดไทย ผัดไทยที่ อำเภอวังทองพิษณุโลกนี่จัดติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายปี ขึ้นชื่อมากก่อนที่จะไปดูผัดไทยดูนกกระทา ก่อนนะครับ ยอดฮิตเลยครับ หมุนจนเวียนหัว ครับสองข้างทางก็มี ของกินหลากหลาย ผัดไทยที่นี่ถือว่าเป็นประเพณี สืบทอดกันต่อมา จัดเป็นประจำจัดเป็นประจำทุกปี ปีนี้จัดวันที่ห้า ถึงวันที่เจ็ด เดือนมีนาเนี่ยครับ ผัดไทยวังทอง ตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มาเปิดงานอยู่นะครับ
ความร่วมมือความตั้งใจ
โอ้
อำเภอ
แมลงยอดฮิต อาหารของคนทั่วโลก
หมู่เหล่า
อุดมด้วยโปรตีน
ที่ได้มารวมพลังในครั้งนี้ ในช่วงเวลาจัดงาน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันสุดท้ายรวมแปดวัน
ครับ
ก็หวังว่า
อ่า
ทุกท่านก็คงจะ
ตอนนี้ถึงร้านผัดไทยแล้วนะครับ
ได้ มาร่วมกันเพื่อให้บรรยากาศของงานนั้น ได้มีความคึกคัก ได้
ครับ
ประสบความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งใจกันไว้
ผัดไทยที่นี่จะเน้นผัก
ผมขอ พร้อมด้วยคณะจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับมีทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด
มีความหลากหลายมาก
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดส่วนราชการต่างๆคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาด
โอ้เจ้านี้ขายดีมาก แทบไม่เหลืออะไรเลย
ของจังหวัดพิษณุโลกขอเป็นกำลังใจนะครับให้ท่านอำเภอคณะกรรมการจัดงาน ส่วนราชการต่างๆองค์กรปกครองท้องถิ่นการกิ่งกาชาดอำเภอ
เจ้านี้ก็ขายดีครับต่อคิวกันยาวเหยียดเลยครับ
วังทอง ได้ประสบความสำเร็จในการจัดงานครั้งนี้ขอให้เป็นงานที่สร้างความสุข
ผัดไทยป้าอ้อ
ความสำเร็จ สำหรับพี่น้องชาวอำเภอวังทองทุกหมู่เหล่า วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานส่งเสริมประเพณี
ครับ
วัฒนธรรม และเทศกาลผัดไทยวังทองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บัดนี้ครับ
ขอเรียนเชิญ
โอ้นกกระทาอีกแล้วครับท่าน อ่า ขณะนี้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะนั่งคอนเอาฤกษ์เอาชัยพร้อมทาง
ได้ขึ้นมาเปิดงาน ผัดไทยประจำปีห้าแปด
ส่วนราชการต่างๆค่ะ อ๋อ ค่ะนายกยกเองเลย
ก็ท่านมีโอกาสได้มา
ค่ะ
อำเภอวังทองพิษณุโลกก็มาเยี่ยมมาเที่ยวมาชมได้นะครับ อำเภอวังทองพิษณุโลกมีของดีมากมายครับ อ่าผมขอลาไปก่อนนะครับจบแล้วเนี่ย
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ตอนนี้เป็นพิธีเปิดงานผัดไทยประจำปีห้าแปด
พิธีเปิดได้ร่วม
วันที่ห้าถึง
กันได้
เจ็ดมีนานะครับ
เริ่มแล้วนะคะ ขอให้ท่าน ทุกท่านได้เที่ยวงานด้วยความสนุก